สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายนีพามาเบิ่งผักเคลจ้ะพี่น้อง ที่ยายนีได้ปลูกไว้จ้ะ กำลังงามจ้ะพี่น้อง จ้ะ ยายนีซื้อมา เอ่อเพิ่นเอานำหกสิบบาทจ้ะพี่น้องห้าต้นหกสิบบาท ตอนยายนีเอามาเนี่ยต้นน้อยๆ กำลังงามจ้ะพี่น้อง ลองเอามาปลูกเบิ่ง สวยงาม สวย ยายนีเอาถ่านถ่านมาใส่ เขาเจ้าว่ามันมันมันกักความชื้นได้จ้ะพี่น้องยายนีก็ลองเอาเอาเอามาใส่เบิ่ง กำลังงามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันถ้าเบิ่งตอนตอนใหญ่จ้ะ บักพริกจ้ะพี่น้อง กำลังงามจ้ะ มีต้นนี้แหละที่ดก หน่อไม้จ้ะพี่น้องกำลังแทงหน่อแทงออกมาสองสามหน่อเลยล่ะพี่น้องยายนี่เอาไปกินสองหน่อแล้ว ยังอยู่หน่อหนึ่ง กำลังออก หน่อใหญ่งามงาม อวบดี โอเคจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าเนาะ สวัสดีจ้า